นครศรีธรรมราชตกอยู่ในความหวาดผวาเมื่อเสี่ยแป้ง นาโหนดผู้ต้องหาคดีร้ายแรงแหกคุกได้เมื่อคืนนี้ พลตำรวจตรีสมชายซื่อต่อตระกูลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชได้รับรายงานด่วนจากเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชบอกว่านายชวลิตทองด้วงหรือเสี่ยแป้ง นาโหนดอายุ 37 ปีนักโทษคดีร้ายแรงกว่าหลายคดีในพื้นที่นครศรีธรรมราชและพัทลุงได้แกล้งบอกเจ้าหน้าที่ว่ามีอาการป่วยและถูกนำตัวมาส่งรักษาฟันที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชและใช้จังหวะที่ผู้คุมเผลอเสี่ยแป้งได้ไขกุญแจมือหลบหนีออกไปอย่างลอยนวลทั้งที่มีตัวติดขาอยู่เหตุเกิดช่วงเวลา 01:00 นของวันที่ 22 ตุลาคมนี้เองโดยอาการป่วยทิพย์ของเสี่ยแป้งนั้นผู้คุมได้พาเสี่ยแป้งมารักษาฟันที่โรงพยาบาลดังกล่าวตั้งแต่วันที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมาแต่พอมาถึงหมอได้เลื่อนนัดเจ้าที่ก็กำลังจะควบคุมตัวกลับเรือนจำแต่ปรากฏว่าเสี่ยแป้งทำเป็นวูบหมดสติหมอจึงให้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลที่ตึกอายุรกรรมชั้น 6 โดยที่ขาทั้งสองข้างยังมีตัวเหล็กพันธนาการอยู่ก่อนที่จะสะเดาะตัวหลบหนีไปได้ตอนนี้ยังไม่สามารถหาตัวเจอ พลตำรวจตรีสมชายบอกว่าจากที่ดูกล้องวงจรปิดเสี่ยแป้งลงลิฟต์จากชั้น 6 ไปชั้นล่างแบบลอยนวลผู้คุมที่ควบคุมเสี่ยแป้งตอนนั้นก็มีทั้งหมด 2 คนชื่อวรินทร์และเอกลักษณ์โดยเจ้าที่ตำรวจยังพบอีกว่าหลังจากเกิดเหตุหลบหนีไปแล้วผู้คุมไม่ได้แจ้งตำรวจทันทีแต่ปล่อยให้เวลาผ่านไปนานถึง 3 ชั่วโมงจึงเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนครศรีธรรมราชเสี่ยแป้ง นาโหนดคนนี้เป็นใครยิ่งใหญ่แค่ไหนประวัติอาชญากรรมของเสี่ยแป้งที่เคยเป็นข่าวโด่งดังคือคดีที่ปล้นตำรวจสืบสวนภาค 8 เข้ายิงต่อสู้และชิงตัวผู้ต้องหาศาลพัทลุงตัดสินจำคุก 20 ปี 6 เดือนเริ่มจองจำตั้งแต่วันที่ 11 มกราคม 2565 ส่งตัวเข้าเรือนจำความมั่นคงสูงเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชคดีที่เคยยิงเจ้าหน้าที่บาดเจ็บคดีสมคบค้ายาเสพติดคดีฟอกเงินคดีร่วมกันฆ่าอดีตรองนายกอบจ.นครศรีธรรมราชที่ยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาคดีโดยเสี่ยแป้งยังโดนปปง.อายัดทรัพย์สินที่ฝากไว้กับพี่สาวที่จังหวัดสงขลามูลค่า 150 ล้านบาท โดยวงเงิน 150 ล้านบาทนั้นเป็นทุนเตรียมไว้ลงสมัครอบจ.พัทลุงระหว่างที่หาเสียงก่อนโดนอายัดทรัพย์สินนั้นเสี่ยแป้งได้ใช้รถเบนซ์กันกระสุนเป็นพาหนะเจ้าที่เชื่อว่าการหลบหนีของเสี่ยแป้งน่าจะมีการเตรียมการมาแล้วหลายวันกลัวว่าจะเป็นการออกไปล้างแค้นผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีอย่างน้อย2 คนที่เป็นสาเหตุทำให้เสี่ยแป้งแพ้คดีจนต้องติดคุก
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปวิดีสาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ